ตึงๆ ในนี้ก็จะมี หมากฝรั่ง ช็อกโกแลต หมากฝรั่ง ลูกอมเปรี้ยวๆ แล้วก็คาราเมล เอาไว้แบบ เวลาอยากของหวาน มีสเปรย์ฉีดหน้าน้ำแร่ power bank สายชาร์จแบบยาว กระจก กระจกน่ารักไหม mirror น้ำมันยาดม ยาเหลือง ยาเหลือง smell good กระเป๋าตังค์จริงๆมันคือกระเป๋าใส่พาสปอร์ต แต่พี่ฟ้ามาใส่ตังค์ ในนี้มีเงินไทยอยู่หนึ่งสองสามสี่ ห้าห้าพัน หมึกกรุบ จ้างเหอะ จ้างเป็นพรีเซนเตอร์ กระเจี๊ยบแก้วอร่อยมาก มันจะ sweet แบบ เขาเรียกว่าอะไร แก้อาเจียนได้ เวลาเราอยู่บนเครื่องนานๆ ใช่ไหมมีหวี แอลกอฮอล์ แว่น เป็นแว่นกุชชี่นะ This is a แว่น Hi everyone. ใส่ถุง เอาถุงแว่น ไปใส่ขนม แล้วเอาแว่นมาใส่ตรง
ไม่เอานะ
ไม่ครับ
ไม่เอาเหรอ
อืม
โอ้ยไม่ชอบเลยสิบสองชั่วโมงเลยนะ
ไปอาบไอ้นี่มันคือหนูไม่หนูไม่ชอบอาบน้ำนอกสถานที่
โอ้โห เฮ้ยห้องเหมือนออนเซ็นเลย ห้องน้ำดีมาก
อ๋อ
ดีแบบนั้นเลย นี่คืออะไรโชว์เงิน
โชว์เงิน มีแค่ one dollar one hundred dollar only <laughs> ที่เหลือคือ <laughs> one
นี่
นี่คือทริปจากไปอเมริการอบที่แล้ว แมส
มันดีมันดีเชื่อพี่
ลิปสติก
อ๋อเดี๋ยวจะอันนี้
ยาแก้ปวดท้อง บัตร พาสปอร์ต ก็ เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางไม่ใช่เครื่องสำอาง น้ำหอม
เอาอะไรออกมาติดสปอนบ้างหรือเปล่า
ไม่ติดไม่ติด
ไม่ติดนะ
อันนี้สเปรย์ฉีดตัว เป็นสเปรย์แบบ ฉีดหูหอมมาก อันนี้ของพี่ฉัตร เป็นสำลีแบบ คลีนซิ่ง นี่ก็ของพี่ฉัตรที่เขียนคิ้ว อันนี้แป้งฝุ่น ของฮูดา ที่เหลือหยิบออกมาไม่ได้เพราะว่าติด